รู้เรื่อง
ครับผมวันนี้เราก็จะมาบัตร เอ้ย มาวัดแบตลิเธียมโอ้มาบัตรอ่า มาวัดแบต ลิเธียมกันครับผม ค่า cca
ผมจะตั้ง
ร้อยแอมป์สี่ลูก
อ่า ผมจะตั้งอยู่ที่
อ่าตอนนี้ก็มีเครื่องวัดมาแล้ว
ครับ ผมจะผมจะตั้งอยู่ที่หนึ่งพันนะค่า
ดู
cca อยู่ที่หนึ่งพันนะครับ
ครับผม
หนึ่งพันนะครับผม
หนึ่งพัน
ครับผมกด enter ครับ
สำหรับคนที่เล่น เครื่องเสียงรถนะครับ
ครับ ผมจะตั้งอยู่ที่หนึ่งพันนะครับ อ่าครับ มา มาหนึ่งพันสามร้อยสิบครับ ค่า เอ่อ ค่า cca อยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยสิบ ครับ good battery ครับเหลือเหลือครับ
สามพันหนึ่งร้อยสิบ cca เลยเหรอ
หนึ่งพันสามร้อยสิบ cca ครับผม
อืม อันนี้ก็คือผมยังเปิด power ไว้อยู่นะ
ครับผม
อืม
ถ้านิ่งๆ น่าจะถึงอยู่พันห้าครับ
เสียงสัญญาณนี่หว่า
ครับ
นี่มาดูกันจ่าๆเลยครับผม
ตั้งอยู่ที่หนึ่งพัน
อันนี้ก็คือแบต ก็คือขั้วจับที่แบตลิเธียมนะครับผมสี่ลูก อ่าร้อยแอมป์ฮาวร้อยแอมป์ฮาวสี่ลูกครับผม
อืม
ก็จะได้ประมาณนี้สำหรับคนที่เล่นเครื่องเสียงอยู่
โอเคครับ
โอเคครับผม
การที่กระตานนี้ไม่ช่างแบตครับ
อันนี้ช่างแบตมาเองครับผมเพราะพอดีผมไม่มีเครื่องจับอ่าค่ากระแส
ครับผม
ซีดีเอ
ร้านพลไพศาลที่สาขาสามครับผม
อันนี้ก็คือวัดจับ
ถนนแพร่กษาครับ สมุทรปราการการันตี
อืม การันตี
ครับผม
โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม แล้วก็ฝากสั่งแบตให้ด้วยครับผม
ครับผม
สาขาสามพลไพศาล
แบตเตอรี่สาขาสามอยู่อยู่ถนนแพร่กษาครับผม